สวัสดีครับผู้วันนี้ดูคิงวิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมท xso ma TV VZ นะครับ นี่ครับมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ได้กันห้าสิบสามคนครับ นี่ครับวิดีโอที่ชอบแซนไหมครับลีฟคนที่ติดตามนะครับ ก็มีอิโตโรลี่เฮิร์ตฮาร์ดทันตาโบชนากูลใครเหมือนกันนะคนนี้ใครเนี่ย กันกิตติทันมุ่งเที่ยง เอาคนดังๆดูครับ บางกากาโม นี่แล้วก็ผมครับดูคิงวีเซ อะไรอะสกายเลซีชแนลในชาโดว์วีเซ มิสเตอร์อีอีวีเดนซีไม่เอานะครับไปดูคลิปมั่งครับ Undertale ไอ้เพิ่งลงหนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ นี่ Attack on Titan สิบสองอันดับที่สิบสองอันดับแซนที่เขาชอบนะครับ Janner Simulator Mini Carnivore Channel ใหม่ของเขานะครับ ก็มีนะครับคุณ นี่ Roblox Attack on Titan Roblox นะครับ ลงหลายเกมเหมือนกันนะครับ เราจะบอกเป็นแบบแค่อืมนี่ครับวิดีโอ นี่ Minecraft ก็ลงครับ โอ้มืดหมดเลยครับ อืม ลงไปอย่างเยอะเลยครับ ไปเที่ยวครับ สวัสดีเช้าครับ จุดประกายไฟครับ โอ้โห กินเยลลี่ บอกอีกครั้งเลยพลอยแบงค์ครับ เล่นนะครับ เล่นกับเพื่อน โปรโมทเขาโปรโมทหลายคนเลย intro ยังมีนะครับเฮ้ยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ แล้วก็ xso ma TV VZ นะครับ กดให้กดให้เขาเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย